ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนเนาะ ก็มาพ้อกันนะครับกับอีกคลิปหนึ่งนะ อ่าหลังจากเมื่อนั้นนะไอคลิปที่แล้ว เอาหาหลักสิบอ่าเอาหาหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ แล้วก็เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองชนกันที่หนึ่งกับสอง แต่อันนี้ก็พี่น้องบอกว่าให้เอาเป็นเอาเป็นเด่นไป นะ ให้เอาตัวนี้ยืนพื้นเนาะก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ คือหลักหน่วยนะครับ ทีนี้หนึ่ง สอง สาม สี่คือหลักหน่วย เดี๋ยวไอ้เบิ้งไอ้สูตรเก้าสูตรโบราณเข้าก่อนเด้อ อ่าเลขออกเก้า เจ็ด สองเนาะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด ก็เป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์ สองก็สาม สี่ ห้าบวกกันได้ เจ็ด แปด ลด บวกกันได้สี่ ห้า ลด หนึ่ง สองลด นะ เอาบวกกันมาสินะครับมันจะได้ออกมาเป็นจังซี่เป็นเลขถึงเก้าตัวนะเลขเก้าตัว เลขเก้าตัวงวดที่ออกอ่า เก้าเจ็ดสองมันออกแปดหกหนึ่งเนาะ แปดหกหนึ่ง แปดหกหนึ่ง แน่นอนว่าหลักหน่วยก็คืออ่าศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สามก็คือแถวนี้ มันจะออก แปด หก หนึ่งเพราะว่าหลักหน่วยมันอยู่นี่ นะครับ ลองเอาแปดหกหนึ่งนะแปดหกหนึ่ง อันนี้ก็คือมาแยกหลักสิบหลักหน่วยนะครับ แปดหกหนึ่ง แปดก็เก้า ศูนย์ หนึ่ง หกก็เจ็ด แปด เก้ามันเป็นสูตรโบราณนะครับ หนึ่งก็เท่ากับสอง สาม สี่นะมันบ่แม่นสูตรคอมพิวเตอร์คือหมู่เพิ่นมันเลยได้บวกแบบนี้นะครับ อ่าเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวก สองเท่ากับแปด เก้า เจ็ด หนึ่ง สองนะแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็ ไอ้สี่ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกสี่ได้สี่ได้ห้า สี่ ห้า สาม เนี่ยผมข้ามข้ามไอ้งวด เดี๋ยวนะ มันออกอีหยังเนี่ยก็ ออกแปดหกหนึ่ง แล้วมาออกเจ็ดสองห้าบ่หรือเจ็ดสองห้าก่อน อ๋อหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด เก้าเจ็ดสองมาออกแปดหกหนึ่งแปดหกหนึ่งมาออก ห้าหนึ่งเจ็ด อ่างวดที่ห้าหนึ่งเจ็ดนี่ หลักหน่วยเท่าใดห้าหกเจ็ดแปดเนาะ งวดต่อไปออกเก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสองมาออกแปดหกหนึ่ง เอาแปดหกหนึ่งมาออกห้าหนึ่งเจ็ด หลักหน่วยของเฮาก็คือตัวนี้ นะ หลักหน่วยได้ห้าหกเจ็ดแปดนะครับมันออกห้าหนึ่งเจ็ด ห้า หนึ่งเจ็ดนะเพราะว่าหลักหน่วยมันอยู่นี่ อันนี้ผมอันนั้นให้เบิ้ง หน่อยๆนะมาเบิ้งของวันนี้นะครับ วันนี้เอ่อ สองหกหนึ่งเนาะ สองหกหนึ่ง กะเรียงลงมาคือกันนะครับสองหกหนึ่ง เอ่อเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าหก เจ็ด แปด เก้า หนึ่งก็เป็นสองเป็นสามเป็นสี่ บวกกัน ได้สองได้สามได้หนึ่งแน่นอนว่าอันนี้ก็คือหลักหน่วยของเราอยู่แล้วนะครับหนึ่งสองสามนี่ มันเป็นหลักหน่วยเราอยู่แล้ว นี้หลักสิบ อ่า แปดกับสามเป็นสิบเอ็ดได้เลขห้า เลขหก เลขสี่ ห้ากับเก้าเอ่อ ห้ากับเก้าเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดเป็นเก้าเป็นเจ็ด อันนี้คือของวันนี้นะครับ หลักหน่วยเขาเป็นหนึ่งสองสามเนาะ หลักหน่วย หนึ่งสองสาม ทีนี้ เลขดับนะครับ ดับสิบ นะว่ามันสิเอาอยู่บ่ งวดนี้ของผมนะครับ สาม สี่ห้า หกแล้วก็เจ็ด สามสี่ห้าหกเจ็ดคือดับหลักสิบเพราะนั้นหลักสิบ เหลือแค่แปดกับเก้านะครับ หลักสิบนี่เหลือแค่แปดกับเก้า เพราะนั้นเขาจะจับ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เดี๋ยวเพิ่มอีกตัวหนึ่งก่อนแปดสี่แล้วก็เก้าสี่นะครับ อันนี้เป็นเลขบนเด้อ เลขบนนะครับ แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ ทีนี้ <coughs> ได้เก้าสี่ อ่าได้แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่เก้าสอง อ่าเบิ่งจากสถิตินะครับ ไอ้หลักร้อยนี่ ให้เป็น เลขเบิ้ลนะครับให้เป็นเลขเบิ้ลกับเลขหามนะหลักร้อย นะครับ จังผู้ใดมักเลข หนึ่งบ่ อ่า แปดเก้า แล้วก็เก้าเก้าอืมคุณนะทั้งเบิดนะครับ อันนี้ทั้งเบิดของมัน อ่าทุกชุดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสองสิบสอง สิบสองโตนะครับ สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าทั้งเบิดเป็นสิบห้า สิบห้าโตนะ แต่ที่นี่สิบห้าโตนี่มันก็ยังหลายไปนะครับ หลายไปถ้าให้ผมเน้นให้นะครับ ให้สามหางนะแล้วก็กันเบิ้ลไว้ก็คือสองสองสามสาม นะครับ ถ้าเป็น เลขสามตัว แล้วก็ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ข้างหน้านี่ มีโอกาสเป็นเลขเบิ้ล อาจจะเบิ้ลหน้าถ้าไม่เบิ้ลหน้าก็มีโอกาสหามนะครับ ก็คือสาอ่าเลขสามตัวนี่ นะเอาเอาแบบพอได้รุ่นนะพี่น้องแต่ที่แน่ๆนะ ข่าวแว่วๆว่าหาเก้านะอ่านไปแล้วนะครับที่ผมเคยเฮ็ดให้ ไหนล่ะ อืมนี่แต่ก่อนผมจะให้ตัวนี้นะครับ หาหนึ่งหาสอง หาเก้า นะ หาหนึ่งหาสองหาเก้า อ่าทีนี้ว่า หลักหน่วยเขาเน้นไปเลขคี่ หลักสิบเขาเน้นไปเลขคู่ก็คือแปดสามแปดเก้านะหรือว่าเป็นเก้าสามนี่ก็ งาม นะ เลขผมนี่อาจจะบ่คือไอ้ชาวบ้านชาวเมืองมันไปได้เพราะว่ามันเป็นสูตรโบราณเนาะมันมันมันบ่ได้ใส่คอมลั่นออกมาคือไอ้ ของหมู่เพิ่นเนาะเฮ็ดบ่เป็นนะครับเฮ็ดเป็นแค่สูตรโบราณเบิ่งมันสิมาให้ผมจักโตบ่ นะครับ อ่าอันนี้ดับสิบ ดับสิบเนาะ ดับหน่วยนี่ หนึ่ง ห้าหก เจ็ด นะหนึ่งนี่ติดดับอยู่ นะครับแต่มันสิเอาอยู่ให้ผมอยู่บ่นะเพราะมันเด่นอยู่หลักหน่วยนะบางคนก็เอาที่เอาก็ได้นะครับ แต่สำหรับสูตรผมมันติดดับอยู่หน่อยนึงนะ ไอ้ห้าหกเจ็ดนี่ดับสิบหน่วยแล้วล่ะ ไอ้นะ ห้าหกเจ็ดนี่ ดับแน่ๆแล้วล่ะ แต่ว่าเลขห้านี่ก็สำคัญอยู่ แต่บ่เป็นหยังนะสำหรับผมผมเอาพี่ละ งวดนี้ แปดสามเก้าสามแล้วก็แปดเก้านะครับ สามตัวก็เอาตามนี้นะ หรือว่า บ่แน่นะอาจจะได้ห้องโอ้ยถ้าห้องโอ้ยก็คือสองสองกับสามสามนี่แหละสิมานะครับ มันมียังมีโอกาสเบิ้ลโอกาสหามนะครับเลขงวดนี้ ก็ลองเบิ่งนะครับว่ามันสิมาตัวใด สำหรับเลขบน นะ แปดแปดสาม สามแปดสาม เก้าเก้าสาม หรือว่าสามเก้าสาม แปดแปดเก้า เก้าแปดเก้า อย่างก็ว่าไปแต่ว่าบางคนก็ ถ้าตามสูตรมันอีหลีกะถ้าตัวนี้เป็นหลักหน่วยนะครับ หลักสิบกับมีสองแถวนี่แหละ อ่าห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม สี่หนึ่งสี่สองสี่สามนะที่ว่ากันกันไว้นะครับจะหกกับเจ็ดนี่ติดดับแบบ ชัวร์ๆอยู่หกกับเจ็ดนะครับ สี่หนึ่งสี่สองสี่สามห้าหนึ่งห้าสองห้าสามกันไว้อีกชุดหนึ่ง นะแต่สำหรับผมผมว่า หามันก็ติดดับ ผมก็เลยเอาแค่แปดกับเก้าเป็นหลักสิบนะครับ เอ่อ เดี๋ยว เอ้บ่อยากเปิดปานใดนะ ไอ้สูตรดับมันนี่ ให้ใช้หลักหน่วยครั้งที่สองนะครับ หลักหน่วยครั้งที่สองก็คือครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง ครั้งที่สามครั้งที่สี่ นะ เลขหน้ามันนั่นละ เห็นบ่หนึ่งสองหนึ่งสองอันนี้ครั้งอ่า เลขหน้าให้ใช้หลักหน่วย แต่นี่บ่แม่นของงวดนี้เด้ หลักหน่วยครั้งที่สองนะ ไปย้อนเบิ้งนะครับหลักหน่วยครั้งที่สองก็คือเลขเจ็ดนะครับงวดนี้ ดับหลักสิบ นะ เดี๋ยวหาว่าดับเอามาจากทางใดมันมีดอกเลขดับครับมันก็บ่มีละแต่ว่ากลับไปลองเบิ้งนะ ว่าหลักหน่วยครั้งที่สองนี่เคยมาหลักสิบ กี่งวดนะครับ เออก็ไปลองเบิ้งนะครับ ก็ ไปย้อน ย้อนเอาตั้งแต่พี่ก็ได้นะลองเบิ้งนะครับ สิบเจ็ดเดือนหนึ่งนะหลักหน่วยครั้งที่สอง ก็คือตัวเนี้ยไล่เลยนะครับ สี่สองห้าแปด แปด นะแล้วก็ ห้าสี่สองยังก็ไล่ไปเลยนะครับ จากอ่า สิบเจ็ดเดือนหนึ่ง บอก วันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งเออก็ไล่ไปนะครับ ไล่มาหอดปีละก็ไล่มาหอดนี่ละ ปีหน้าปีใดก็ว่ากันไปนะ เนี่ย ครั้งที่สองนี่เจ็ด แปด แปด ออกห้าสามแปด คือมันดับหลักสิบนะนะโอเค ไอ้สลับเลขดับนี่ก็ได้ ผมให้เจ็ดดับนะนะก็เลยเอามาให้เบิ่งว่าเลขดับนี่มันมาจังไดเอ่อไว้ใจได้บ่ว่าจันว่ามันก็มันก็มาได้นะแต่โอกาสมันสิมามันมาหน่อยมากนะครับ จากงวดละสามสิบงวดสี่สิบงวดมันยังบ่ทันมาก็ถือว่าโอเคแล้ว นะถ้ามันสิมางวดนี้ก็เรื่องของมัน <laughs> ก็แสดงว่าเฮาบ่มีดวงนะครับ อยู่ที่ว่าหลักสิบเฮาสิแม่นบ่แค่นั้นแหละแต่หลักหน่วยก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะผมบ่ประมาทก็คือ นี่แหละศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็เก้านะครับเน้นไปที่เลขคี่ก็คือหนึ่ง สาม เก้า ที่หนึ่ง สาม เก้า หนึ่งติดดับนิดๆนะครับมันก็เลยเหลือแปด สาม เก้า สามแล้วก็แปด เก้าพอหลักสิบผมให้เป็นเลขคู่ เลขคู่เราตัดจากดับแล้วนะ <coughs> ก็หลักสิบก็ผมให้สี่ดับห้าดับหกดับเจ็ดดับมันก็เหลือแค่แปดกับเก้านะครับหลักสิบหลักหน่วยโดยตรงของเฮามันก็ หนึ่ง สอง สาม สี่นะหลักหน่วยโดยตรงที่เฮ็ดให้เบิ่งนั่นนะ ไอ้สูตรนี่นะ ไอ้หนึ่งสองสามสี่แต่ไอ้สูตรนี้มันได้เก้าศูนย์หนึ่งสองนะมันก็เลยไอ้หลายตัวแน่นะครับบ่ถิ่มจากสูตร หรือว่า นะเพราะว่าหนึ่งนี่ก็ส่วนกันตรงสองสูตรพุ่นเด้ อาจจะมาเลขหนึ่งนะหนึ่งติดดับอาจจะเอาบ่อยู่นะ เพราะว่ามันส่วนกันสองสูตรนะครับ ถ้าหนึ่งมา ก็เป็นแปดแปดหนึ่ง เก้าเก้าหนึ่ง นะครับ นี่ละพี่น้องก็ไปลองจับเอานะ ไปลองเฮ็ดเบิ้งลองอะไรเบิ้งนะครับ โอเค นะเดี๋ยวไอ้คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาเขียนให้มันดีกว่านี้เขียนอ่าสามตัวบน นะสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่าง สองตัวล่างนี่ ก็ให้ไปแล้วล่ะ อืม อ๋ออันนี้เป็นคลิปก่อนเนาะ ที่ว่าหลักสิบผมให้สี่ห้าแปดเก้าทีนี้มาเบิ่งหลักดับอ่าเลขดับแล้วมันสี่กับห้านี่ติดดับไปแต่ว่าก็ซื้อไว้แน่ก็ได้นะ อ๋ออันนี้เป็นเลขล่างนะ เลขล่างกับไปส่วนกับเลขไงอยู่บนนะครับเก้าสาม เก้าสาม เจ็ดเก้า แล้วก็สองสามนี่แหละตัว ตัวที่เด่นๆแน่นะผมคิดว่า เจ็ดเก้าเก้าสามแล้วก็สองสามนะครับเลขล่างเดี๋ยวจะมาเขียนกันดีๆนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนว่าจะเอาหยังมาเพิ่มเติมให้แต่บ่ได้เพิ่มตัวเลขนะ สิได้เพิ่มความมั่นใจซื่อๆนะครับ เพิ่มความมั่นใจ แล้วก็เออลืมบอก เป็นหยังคือว่ามีโอกาสเบิ้ลโอกาสหามมาติ เพราะว่าเลขมันออกเลขตัวแทนนะครับตัวแทนหมายความว่าศูนย์ ห้า หนึ่ง หก สอง เจ็ด สาม แปด สี่ เก้านะเป็นเลขตัวแทนนะครับเลขตัวแทนเห็นบ่ แต่ว่านี่ออก มันมันเบิ้ลแล้วเด้เอ้ยมันหามแล้วนะครับสอง เจ็ด สอง เจ็ด สองคือเลขตัวแทนนะแทนที่มันที่ออกนั่นมันออกห้าอ่าออกห้าเจ็ดเก้านะครับ ออกห้าเจ็ดเก้าที่นี่ มาออกเก้าเจ็ดสองอีกทีนี้เจ็ดสอง มันเป็นเลขตัวแทน มันก็ออกเลขตัวแทนเลขตัวแทนอีกก็คือหนึ่งหกนะครับ อ่าก็คือที่ผมบอกกันแหละศูนย์ ห้า หนึ่ง หก สอง เจ็ด สาม แปดและสี่ เก้าเป็นเลขตัวแทนอันนี้ก็เลขตัวแทนของหันมันออกหกหนึ่ง หกหนึ่งมันก็มาเข้ากับเลขตัวแทนเท่าก็คืออ่าแปดสามกับเก้าสี่นะแปดสามกับเก้าสี่ก็คือเลขตัวแทนอีกคือกัน ถ้าเกิดมันไม่ออกเลขตัวแทน มันก็จะเป็นอ่า เบิ้ลหน้าหรือว่าเป็นเลขหามไปนะครับ พี่น้องก็ มีสถิติ นะใบห้องใบหวยเอียงกับไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวผมหาเลขตัวแทนก่อนอ่านี่งวดนี้นะครับ เห็นบ่ออกเก้าสามแปด สามแปดคือเลขตัวแทนนะ มันสิอ่าเบิ้ลหน้าก็คือสี่สี่หก แล้วมีอีกบ่ อ่าอันนี้ออกศูนย์แปดสาม แปดสามก็เป็นเลขอ่า เลขตัวแทนนะครับออกเก้าสาม ก็คล้ายๆกับงวดนี้แหละนะครับ ถ้าออกเลขตัวแทนแล้วมันก็น่าที่อยู่บ่ห่างจากนี้นะครับ บ่น่าที่ห่างจากนี้ แปดสามเก้าสามแปดเก้านี่แหละอืม หรือบ่สั่นกับเบิ้ลสองสองสามสาม ถ้าเบิ้ลหน้าก็แปดแปดสามแปดแปดเก้าไปสั้นนะครับโอเค คลิปนี้ก็ยาวแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจังว่ากันนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ